สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้มาเฮ็ดยางรถตักครับพี่น้อง มื้อนี้เจองานใหญ่ครับผม สุดยอดนะครับเส้นนี้โอ้ เอาครับ อันนี้เขากระปะเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องกำลังใส่ยางในครับ เติมลมดันยางในขึ้นไปครับพี่น้อง ใหญ่คักอีหลีเลยครับพุ่นนะ หืม ยางในก็สุดยอดแล้วครับ เติมลมก็ใช้เวลาโดนเติมครับพี่น้องเพราะว่ายางมันเส้นใหญ่ครับ คือยางรถสิบล้อครับ นี่ยางรถตักรุ่นใหญ่นะครับ เติมเติมเติม ใครจะได้พอเติมพอประมาณครับ นี่แล้วก็ เขาก็เอาลิ้นยางหรือว่าผ้าพันคอมาใส่ครับพี่น้อง ขอเบื้องแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับผม นี่ครับเขาก็หมุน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 หาลายผ้าพันคอใส่ครับ ครับเขาก็ซอยกันจับกับสร้างปรมาจารย์ตักหม้ออยู่ฝั่งพุ่นครับผมก็ได้ยังใส่อยู่ฝั่งนี้ครับ ซอยกันใส่ครับมันใหญ่ครับอีดีครับพี่น้อง เอา ยัดยัดยัดเอาตบเข้าไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไป โอ้โห สุดยอดเลย รอนี่ไงครับครับ เอาซอยกันยัดเข้าไปเอา เอาก็บอกนี่บรรยากาศฝนกำลังไล่หลังมาครับพี่น้องตกซุมื้อครับฝนก็ได้ เขาก็ได้ <coughs> ทำการกิ่งยางมาหน่อยนะครับเออหมุนลงมาเพื่อที่ใช้ง่ายๆกว่าเก่าครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปรมาจารย์ตักหม้อว่าโอ้ เฮ็ดยางสิบล้อสิบเซนกับบ่ปานนี้ครับพี่น้อง หมุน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 ปล่อยลมออกหน่อยนึงครับ ตักหม้อเบิดแห้งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเอากันยัด คอยใส่ไปเรื่อยๆครับระวังมันพับครับพี่น้องเพื่อที่ที่บ่ให้มันกัดอย่างไหนครับผม ปึ๊บปึ๊บเอาชื่อ อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้องสำเร็จในการใส่ลิ้นยางครับ เราก็ได้ไป เตรียมกระทะมาใส่ครับบัดนี้พี่น้องโอ้โหแค่กระทะนี่ก็ใหญ่ก็โตผมแล้วครับพี่น้อง ขนาดผมโตใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เอาครับได้ที่กับหมุนยางมาใส่ครับ ฮึบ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  เอาฮึบ กลิ้งไปกลิ้งมาหาลายมันครับพี่น้อง ฮึบฮึบ อ้าว ดันลงมาครับพี่น้อง ค่อยๆดันลงมาครับ ฮึบ อืม เสาห้ามหาบพี่น้องเอ้ย หนักคักอีหลีครับผม บ่มี มันบ่ค่อยได้เฮ็ดครับ เลยบ่มี ลอกไว้ถ้ายกครับพี่น้อง ปกติ เฮ็ดพวกรถสิบล้อ รถเทรลเลอร์ รถน้อยครับผม รถกระบะ นี่เขาก็เอามาแรงแยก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 ขึ้นมาครับ ยกบ่ไหวครับพี่น้อง อ้าว เข่าเดินที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ซากันโซเลอยู่จุบบ่ตรงว่าซั่น ต่างคนต่างเมื่อยครับ นั่งเบิ่งหน้ากันแล้วพี่น้อง แยกแยกไปแยกไปให้จุบมันตรงครับ แยกไปเรื่อยๆครับ อืม ปรมาจารย์ตักหม้อก็ส่องเบิ่งครับ โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิตรงแล้วครับ มัน เป็นงานหนักครับพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดยากแน่ครับ เฮ็ดยางอันนี้เส้นหนึ่งซ้ำเฮ็ดยางรถสิบล้อสิบเส้นแล้วพี่น้องเอ้ย ความเมื่อย เอาครับ ตักหม้อก็ส่องเบิ่งอีกรอบนึงครับ ยังบ่ตรงเลยครับ เอางัดไปอีกครับ งัดไปอีกครับพี่น้อง งัดไปงัดมาก็เหลียวเบิ่งหน้ากันได้ครับบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย เหมือนแห้งข้าวต้มครับอีดีครับ กับยางเส้นนี้พี่น้อง ยังบ่ได้อีกครับ ก็ต้องงัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จนกว่าจุบมันจะอยู่ตรงกลางครับพี่น้อง คันมันบ่กลางแล้วเวลาเขาเติมแล้วมันจะเบียดครับ อย่าให้มันรั่วได้ครับ ปรมาจารย์ตักหม้อก็ว่าอีกอีกอีก ฟังทั้งนี้ก็เบิดแห้งแล้วครับพี่น้อง งัดอีกครับ เอาตักหม้อส่องเบิ่งนะครับ <laughs> ตักหม้อกับเบิดแห้งข้าวต้มพอตักหม้อครับ อ้าว เข่าเรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นการประกอบคิ้วครับผม มันก็ต้องเบิ่งเล็งคิ้วให้มันลงเหลี่ยมนะครับพี่น้อง ตัวนี้ที่เป็นคิ้วสองชั้นนะครับ งัดงัดให้มันลงร่องครับผม ปรมาจารย์ตักหม้อก็ได้ เบิดแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็กำลังงัดอยู่ครับ ฝนก็ตกลิ้นๆได้พี่น้องเอ้ย อ้าว มาขั้นตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็สิบ่ยากครับ ใส่วงข้างในครับ สั้นที่สองครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม เฮ็ดโตให้มีค่าจังใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง นี่เขาก็เคาะต๊อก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  อืม คันแม่นสมัยผมเป็นเด็กฝึกงานแต่ก่อนนี่เคาะจั่งซี้ หัวหน้างานนี่ตบหัวไว้เลยเด้อครับพี่น้อง ใส่เครื่องมือผิดประเภทครับผม เอาครับ เราก็ได้มางัดช่องนี้จากนั้นครับ เบิดแฮงนะครับ ลุยครับ เอางัดอีกรอบสองครับ งัดได้ครับ ค้อนเคาะ เออ ใส่ค้อนถือวิธีนะครับ บางนึงหันเอาเหล็กเคาะครับ เอา ก็สวัสดีครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม